ผ่านระบบออนไลน์ส่งเข้ามายังส่วนกลาง
ตุ๊กแกเรา ออกเขียวออกมา
ซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบกันยายนที่ผ่านมาจังหวัดได้ส่งผู้
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
เอ
บริการไปรษณีย์ต่างประเทศ
เอออ่ะเพลงต่อไป
รวมจำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อย
เป็นไงลูก
เพลงอะไรเนาะเพลงอะไรอีกเร็ว
สี่คน โดยส่วนใหญ่เลือกงานบริการประชาชนงานรักษา
อย่าอม อย่าอมเพลง
สีม่วงน่า
ความปลอดภัยและงานดอกไม้
รัก
อ่ะ
คือคักจะลงเล่น
จันทร์
อืม
สีม่วงจะยาแดงฮะลงเล่นรักคือ
อืม
หน่วยงานภาครัฐ
รัก
ได้
เอกชนและคณะบุคคลได้รับพระราชทานพระราชานุ
ตัวหนอนกระดึบกระดึบเลยร้องยังไงนะ
เจี๊ยบตัวเจี๊ยบเจี๊ยบ
ญาตให้ร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลพระบรม
เออ
ออกมา
ศพ
จากไข่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
เช้านอนตัว
มืออีกข้าง
อดุลยเดช
ใหญ่
ยกขึ้นมืออีกข้างยกขึ้น
เลือด กระดึบกระดึบไป
โดยมีพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทใน
อ่
กระ
พระบรมมหา
า
ดึบกระดึบไป
ราชวังเวลาสิบ
จำได้
อ่
นาฬิกา
ทำไมลูก
มีหน่วย
า
ฟังนานนะ
งานต่างๆร่วมเป็น
อืมอ่ะแล้วไง
ตับเอ็น
เจ้าภาพบำเพ็ญกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลย
นอนนิ่งนิ่งนา
อืม
เดชประกอบด้วย
ลังและคนเรือผา
สมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนสาธิตแห่ง
อ่า
นอนเลย
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จะไป
นักเรียนเก่า
ยังไม่
เราและ
โรงเรียนสาธิตแห่ง
จบยังไม่จบ
เป็นหนักแน่
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รุ่น สิบแปด
โอ้เก่ง
คือแย่
โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ใหญ่
พอ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา
จำได้ตั้งเยอะได้หมด อ่ะ
มาแล้วจ้า
โรงเรียนแหลมคำใต้วิทยาคมจังหวัดพะเยา
อ่ะดังอีกนิดนึงค่ะ
ราชินีบนรุ่น หกสิบ
อ่ะ
บริษัทอู่ต่อเรือบางโพใต้จำกัด
อ่ะเพลงต่อไปค่ะอ้าวนักร้องโยนไมค์แล้ว
บริษัทไทยนาอิกิจำกัด ครอบครัวริมดุสิตลัคนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เพลงอะไรอีก
ครอบครัวชโนวนะลัคนะ
เพลงอะไรอีกคะ
นายวิโรจน์ชินทอง
พอแล้วค่ะ
เอาพอ <laughs>
คำและคณะและบริษัทสำนักงานบี
ลูกเหนื่อยยังอ่ะลูก
ดีเอ
เหนื่อยยัง
เหนื่อยยัง
ไอ ทีและ
คะ
อ่ะเพลงตุ๊กแก
เหนื่อยแล้วค่ะนักร้องเหนื่อยแล้ว
โดยมีนาวาเอก นายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนสาธิตแห่ง
เหนื่อยแล้วค่ะนักร้องเหนื่อยแล้ว
เพลงเพลงตะแกเหรอ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นประธานเทียบ
ตะแกมันทำไง
จักแค่
เคียงในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สิบรูปที่สวดพระพุทธมนต์ถวายพระบรมศพ
อยู่ในพ่อไม้อยู่บ้านน้องไปเรารักไปทั่ว
โดยกรมศาสนา
เด็ก
อืม
นิมนต์มาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญ
เด็ก ก็ไม่ต้องกลัว
วัดอรุณราชวราราม
แต่ตัว
วัดเขาช่องพัฒนาราม
ใจต้องกลัว
วัดท่าแย้เจริญธรรม
แต่
วัดนพเก้าทายิการาม
หัวโลเขียวออกมา
วัดขันติเมตตา
เอาดัง
โอ
อืม
วัดถ้ำเจ้ริญธรรม
เนี่ย
วัดพระพนังจังหวัดกาญจนบุรีและวัดวังใหญ่จังหวัด
เอาช้างช้าง
ชัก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 
ชลบุรี
น้องเคย
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วลูกเหนื่อย
ดังอีกนิดนึง
หมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์แล้ว
ชักมัน
หมดฤทธิ์แล้ว
อ่ะ
เอา
หมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์
ร้องเหนื่อยแล้วเหรอ
พอแล้ว
งานได้รับพระราชทานพระราชานุญาต
ร้องเหนื่อยแล้ว
ช้างช้างนี่ร้องตั้งแต่ไม่รู้ภาษาคนแล้วนะเพลงเนี้ย
ให้เป็นเจ้าภาพร่วมประกอบด้วย
พี่เที่ยวอีตา
สำนักงานปลัดบัญชีทหารเรือ
หางยา
บริษัทเออินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัด
ว
ลูกหมดแรงใช่ไหม
บริษัทแอสตา
ง่วงยัง
ลูกเหนื่อยแล้วพอพอแล้วพอแล้ว
แอร์แอนด์รับเบอร์จำกัด บริษัทเรือน้ำจำกัด
ง่วงยังคะ